ค่ะมาเลยมามาเราไร้กันรัวๆเนาะเราจะรีบลงไปทำเคสแล้วนะคะก็อยู่กับคุณแม่หลังคลอดนะคะเคสนี้เป็นเคสผ่าคลอดเนาะก็จะมีรอยแผลผ่าตัดตรงบริเวณด้านล่างเราทำเป็นแบบบิกินี่หรือว่าแบบ midline
แบบตรง
แบบตรงเนาะ midline เขาเรียกว่า
ใช่
midline ซึ่งเวลาการดูดหน้าท้องเนี่ยหมอจะต้องเก็บมากเป็นพิเศษเลยอ่ะเดี๋ยวขอบอกก่อนเคสนี้เป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะก็เลยน้ำหนักขึ้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการดูดไขมันบริเวณหน้าท้องที่ป่องๆแบบนี้เนาะเพื่อที่จะให้แบบหน้าท้องยุบก่อนเหมือนแบบก่อนหลังคลอดนะคะซึ่ง
อืม
ก่อนมีน้องน้ำหนัก สี่สิบห้า ตอนนี้น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด เนาะซึ่งขึ้นมา สิบสอง กิโลแต่หมอบอกก่อนเลยนะคะว่าการดูดไขมันเนี่ยจะทำให้หน้าท้องป่องๆตรงบริเวณนี้นะคะลดลงได้หลังจากทำการดูดไขมันแค่ครั้งเดียวแต่ว่าคุณแม่จะต้องกลับไปดูแลตัวเองอยากให้น้ำหนักลดลง สี่สิบห้า เท่าเดิมคุณแม่มีเคล็ดลับเดี๋ยวคุณแม่จะทำให้น้ำหนักลดลงเองได้มีวิธีการดูแลหมอแอบถามแล้วแหละว่าทำยังไงเนาะก็ต้องขอบอกก่อนเนาะว่าถ้าไปดูเคสรีวิวของคุณแม่หลังคลอด
ค่ะ
หน้าท้องยุบลงนะคะหลังจากที่ทำการดูดไขมันแต่ในเรื่องน้ำหนักตัวที่ลดลงคุณแม่ท่านนี้ไม่ได้เข้าคอร์สลดน้ำหนักกับเรานะแต่มีวิธีที่จะทำให้น้ำหนักตัวลดลงแซ่บมากเลยใช่ไหมวิธีนั้นใช่ไหมอ่าก็เราช่วยกันนะคะว่าอยากให้หน้าท้อง
ใช่ค่ะ
ลดลงเร่งด่วนไขมันส่วนเกินลดลงเร่งด่วนก็มาให้คุณหมอลูกหนูช่วยได้แต่ถ้าเรามั่นใจว่าในเรื่องของน้ำหนักตัวของเราสามารถลดลงได้แน่นอนก็มีเคล็ดลับดีๆก็แชร์ให้เพื่อนๆทางบ้านฟังได้เนาะว่า
ได้ค่ะ
เราทำยังไงนะคะก็ดูแลหุ่นสวยไปด้วยกันทางนี้ก็จะช่วยหมอในการดูแลสุขภาพของตัวเองที่ดีจากด้านในสู่ภายนอกส่วนหมอจะเนรมิตหน้าท้องที่เคยป่องแบบนี้ให้กลับไปแซ่บเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
มีอะไรฝากบอกเพื่อนๆแบบที่กำลังตัดสินใจอยากดูดไขมันอยู่ที่กำลังมองหาที่ดูดไขมันบ้างขออนุญาตอ่ะ
อ่าก็แนะนำเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกอะเป็นคนที่กลัวในเรื่องของเข็มแล้วก็ในเรื่องของการผ่าตัดมากหรือดูดอะไรแบบเนี้ยเนาะแต่บอกเลยว่ามาแล้วไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็ที่นี่ดูแลดีมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจ
ค่ะ อืม สบายใจ
ติดตามรีวิวมานานไหมคะหรืออ่ะ
ได้สักระยะหนึ่งค่ะแล้วก็ดูเคสหลายๆเคสแล้วยิ่งมาแล้วรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ
อ่ะแล้วรู้อ่ารู้สึกไหมว่าอ่ะทำไมเราจะต้องเลือกเป็นโรงพยาบาล KMB ที่เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านการดูดไขมันโดยตรง
หนึ่งเลยคือที่เลือกก็เพราะเป็นโรงพยาบาลเนาะดูดไขมันโดยเฉพาะเพราะว่าถ้าบางทีแบบคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของความปลอดภัยมันอาจจะยังไม่ครอบคลุม
อ่า
เออ
แล้วก็ด้วยเคสรีวิวของคุณหมอแล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาเรารู้สึกว่าเออเราเราควรที่จะมาที่นี่นะคะ
อ่าโอเคค่ะก็ยิ่งพูดแบบนี้เนาะก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าหน้าท้องที่เป็นแบบนี้เนาะจะแบนราบแน่นอนในหนึ่งครั้งที่ทำส่วนในเรื่องน้ำหนักตัวที่คุณแม่อยากให้กลับไปอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลนะคะก็มีเคล็ดลับดีๆแน่นอนเนาะว่าก็ติดตามรีวิวได้ว่าเอ๊ะมีเคล็ดลับอะไรที่แบบว่าทำไมผิวสวยขนาดนี้ทำไมเดี๋ยวจาก
อ่า
ห้าสิบเจ็ดเหรอ ห้าสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
จะกลับไป สี่สิบห้า เนี่ย มีเคล็ดลับเนาะ นอกจากตัวช่วยในการดูดไขมัน คุณแม่ยังมีตัวช่วยอื่นๆ ก็โอเคค่ะ งั้นเราไปติดตามเคสนี้กัน แล้วก็รอพบกันในห้องดูดไขมันกันนะคะ ใครมีคำถามก็เดี๋ยวส่งคำถามและเป็นกำลังใจให้ในห้องผ่าตัดเนาะค่ะ
ได้เลยค่ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ